จ้ามื้อนี้เราสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เด้อจ้า มาเลยมาเลย บ่ได้สอนเฮ็ดดอกแต่สิเฮ็ดให้กินน่ะนะ
ได้นะยกเขา
ห่วยอย่ามาเหล่งอยู่นี่เด้อมีดแทงตาดินี่ ฟ้าวอยู่เนี่ยเห็นบ่นี่
อืม
รอแป๊บหนึ่ง ฟ้าวอยู่ สิปาดมือแล้วนี่
เนาะ
เอา
มีการโยนใส่เขาอีก
เดี๋ยว
เออ
พอแล้วล่ะบ่อยาก กินรส ได้ละ
อันนี้ก็เพียวเพียว
โอ้ยเหี่ยวคนออกมานี่ล่ะ มึงสิไปใส่เอาน้ำมันไปต้ม
เอาน้ำใหม่ส่งให้ดี
อ๋ออยากแกเนาะ สิคันยานางเนื้อค่ะที่นี่
กดเนี่ย
อันนี้ก็ย่านแก๊ส
เอาไปไหน
เปิดต้มแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันประกอบว่ะ
อ๋อไปจับมา อืมปิดเลย ปิดไปทางโน้นอ่ะ ปิดผิด ระเบิดได้ <laughs> มาทางนี้คือเร่งให้มันแรง
บอก
อืม
เอามาเขียนว่าน้องสิ
อันนี้คือแกงครั้งแรกของเพิ่นได้เนี่ย
โอ้ยอยากอายคนด้วยเนาะ
สอนให้แกงให้เป็นแล้วมื้อหน้าก็จะได้เฮ็ดให้แม่กินเป็น ให้เฮ็ดให้ทิดยักษ์กินเป็นตัว
เดี๋ยวนะ
นี่นี่เตรียมไว้ อืม
ถ้าปิดแก๊สกันยังปิดบ่ถืออยู่เมื่อกี้
นี่เดี๋ยวเขาจะไปตำก่อนนะจ๊ะ นี่เรียนเราต้องตำก่อนนะจ๊ะ อ๋อ ตำก่อนค่อยมาใส่หม้อค่อยเปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะพร้อมกินเอ้ยยังไม่สุก
ยังไม่ได้เลย ใส่เลยนะคะ
ใส่เลย
ซื้อสากกระเบือคือเนาะ พอดีมือนะ
นี่
ใส่ไปเลยนะครับ
คนๆเข้ากันก่อนอ่า อันนี้ เพิ่นแกงให้เบิ่งแต่ว่าสอนเพิ่นครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับ
แกงจั่งใดให้มันแซ่บก็คือสิแหละจ้ะ ใส่ใส่ใจด้วยนะเวลาการแกงน่ะเฮ็ดอาหารถ้าบ่ใส่ใจจะรับรองบ่แซ่บ กับขี้คร้าน
แล้วก็ทำสิ่งที่เราชอบมันก็จะแซ่บ
แม่น นี่ ข้าวเบื่อตำเราใส่ลงแล้วมันก็จะเริ่มจะเหนียวขึ้นแล้วนะจ๊ะ เริ่มจะน่ากินแล้ว สอนนางเอก ขั้นตอนต่อไปเอาปลาแดกลงแล้วก็คนๆๆนะจ๊ะ
คนให้น้ำปลาแดก
นี่คือขาดบ่ได้ ถ้าบ่ใส่ปลาแดกก็คือบ่ได้มันบ่แม่นแกงหน่อไม้
บ่แซ่บ เนาะ
มันสิบ่แซ่บนะมันเพราะมันต้องใส่มัน
สิ บ่แซ่บเนาะ
เออเพราะว่าใส่แล้วมันจึงทรงสีแซ่บหน่อยนึง
มันก็สิบ่แซ่บ
เพราะ <laughs> มันทรงสีหอมนะ
คิดไปแนวอื่นแล้วเด้เนี่ย
จุ่มจุ่มจุ่มอีกถ้าบ่จุ่มมันสิบ่แซ่บเด้ต้องจุ่มให้มันถึงน้ำนึงเออคนๆไปเรื่อยๆกะว่าเหลือแต่ดูกแล้วก็การ แซ่บแล้วนะเหลือแต่ดูก
เดี๋ยวแต่นี่แหละ
จุ่มลงอีก ถ้าน้ำบ่เข้ามันสิ มันสิบ่เข้าเด้
อุ้ยหอม
เออนี่ลงนะจ๊ะ
ใส่เลยค่ะ นี่ใส่หมดไหม
ใส่หมดเลย ผักสะอมลงผักกระแยงลงนะจ๊ะ นี่
ของแซ่บคนอีสาน ขาดบ่ได้
นี่ครั้งแรกสีมือนางเอกเด้
ฝีมือนางเอก
พริกสุกก็ต้องใส่แบบนี้นะจ๊ะ
ดีนะเฮาบ่ได้ปรุง
พริกสด
คันเฮาปรุงสิกินได้
พริกสดต้องเป็นแบบนี้อ๋อปิดแก๊สเลย
อันนี้ใส่ไหมคะ
ไม่ มันตัดผักกระแยง นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ยังหอมเลย พร้อมเสิร์ฟค่ะ
อืมพร้อมสแต็กแล้ว <laughs> น่ากินไหมจ๊ะ อือหือ
ซีมึงดูล่ะฝีมือครั้งแรกเลยเนี่ย มันแซ่บอ่ะ
มันฮ้อน
โอ้ย
เอาป้อนอีกคำหนึ่ง
อ่ะอีกคำหนึ่ง
ถามมึงดู เป็นจั่งใดผ่านบ่ผู้สาว
ฮ้อนเนาะ
ผ่านอยู่ แซ่บบ่
ครับ
เบ้ออย่าเปิดเด้อ
คนน่ะแซ่บกว่าแกงหน่อไม้เด้
อันใดแซ่บกว่ากัน อันใดแซ่บกว่ากัน
น้ำมันแล้ว
เออ
อืม